สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ วันนี้มาพบกับหนุ่มต้นอีสานนะครับ วันนี้มาอัปเดต อัปเดต สองสามวันที่ผ่านมาที่ผมได้ลง คลิปไป ที่ลงคลิปไปว่า ขุดมันออกขายส่งละ ส่งโรงงานนะครับ ก็คือ อัปเดตก็คือ ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับขุดเสร็จเรียบร้อยส่งขายโรงงานเรียบร้อย ได้เงินมาเรียบร้อย ได้เงินมาก็ใช้หนี้ใช้สินเรียบร้อย สรุปก็คือได้ ติ๊กตัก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  ได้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 ยี่สิบตันครับ ได้จำนวนยี่สิบตัน ยี่สิบตันสี่ร้อยห้ากิโลครับทั้งหมด ได้ทั้งหมด เก้ารอบครับเก้าเที่ยว รวมก็ได้ยี่สิบตันสี่ร้อยห้ากิโลครับ ในจำนวนที่ผมปลูกไว้สี่ไร่ครับ นี่ครับในพื้นที่สี่ไร่ครับที่ปลูก ก็ได้ ตกไร่ละห้าตันก็ถือว่าคุ้มครับ ก็ถือว่าคุ้มครับปลูกมันครับ ปลูกมันตกไร่ละ ห้าตันครับ แค่จำนวนปลูกเราปลูกแค่สี่ไร่ครับก็ถือว่าโอเคครับ ราคาขายก็สามบาทกว่าครับ ที่ผมเอาไปขายครับแต่ตอนนี้ก็เห็นข่าวไว้แล้วว่าราคามัน ลง ลงครับแต่ช่วงที่ผมขายราคามันขึ้นครับ แต่ตอนนี้ราคามันลง ทราบว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ปลูกมันสำปะหลัง ได้ร่ำรวยร่ำซ้ำ ได้พากันขุดยังน้อ ราคาดีไหมครับ อยู่ที่ของผมนี่ก็โอเคก็ราคาก็โอเคใช้ได้ครับได้สามบาทกว่าครับ นะครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ก็ ค่าจ้างไปก็ ทั้งหมดหมื่น หมื่นเจ็ดครับที่จ้างคน จ้างคนจ้างรถจ้างอะไรที่ ผู้รับเหมาอ่ะผู้รับเหมาคนที่เขามีรถไถอะครับ เขามารับเหมาตันละเจ็ดร้อยครับ ที่เขามีรถไถเขามารับ รับขุด รับขุดรับส่งทุกอย่างอยู่กับเขาหมดนะครับตันละเจ็ดร้อยครับเรามีหน้าที่แค่ นั่ง รับเงินอย่างเดียวครับ นั่งรับเงิน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือหมื่นหกครับหมื่นเจ็ดพอดีครับ หมื่นเจ็ด ได้มาก็ก็พอใช้หนี้ใช้สินครับ ก็ ที่เหลือก็ เอาไว้เก็บ เอาไว้เก็บเอาไว้ใช้ค่าใช้จ่าย ปีนี้ต่อครับ เพราะว่าปีนี้ผมจะทำการปลูกอีกครับ ปีนี้ปลูกเยอะครับ ปีนี้โน่นครับ ขยายพื้นที่ปลูก กว้างยาวเลยครับ พื้นที่กว้างยาวเลยครับ ประมาณสิบไร่ครับ ปีนี้ครับกะว่าจะปลูกครับ ต้นมันท่อนมันก็ เก็บไว้แล้วครับ เอา ต้นมันของเรานี่แหละครับเก็บไว้ ไม่ต้องไปซื้อครับ เราเก็บไว้ เอาของเรานี่แหละครับ ตัดเก็บไว้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ปลูกสี่ไร่ได้ยี่สิบตันนะครับ สมบูรณ์แบบครับ ตกเฉลี่ยไร่ละ ห้าตันครับ ไม่ทราบว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พากันขุดยังน้อครับช่วงนี้ช่วงมัน กำลังพากันขุดกำลังพากันขายออกส่ง โรงงานครับ เดี๋ยว อีก เข้าหน้าฝน โรงงานเขาก็จะปิดรู้การรับซื้อมันแล้วครับ ช่วงนี้ก็เกษตรกรก็ ที่ปลูกมันสำปะหลังก็เริ่มทยอย พากันขุดพากันส่งขาย โรงงานครับ นะครับ เพราะว่าเข้าหน้าฝนนี้โรงมันก็เขาก็ปิดรับซื้อแล้วครับเขาไม่รับซื้อแล้วครับหน้าฝนครับ เพราะว่า โรงงานเขารับซื้อเป็นฤดูกาลครับเขาไม่ได้เปิดเปิดรับซื้อตลอดครับ เข้าหน้าฝน หน้าฝนนี้เขาปิดเลยครับใครมีหมัน มีมันจะไปขุดขายช่วงหน้าฝนนี้ไม่มีครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับโรงงานปิดหมดครับ ไม่มีโรงงานที่ไหนรับซื้อเลยครับช่วงนี้ค่า ค่าช่วงนี้ราคามันดีเราก็ขุดเลยครับไม่ต้องรอครับ ค่ามันของเราได้อายุมันแล้วครับ ไม่ต้องรอเลยครับค่าราคาดีครับ ค่าราคามันมันดี รีบขุดรีบขายแล้วครับไม่ต้องว่าจะรอราคาให้มันดิ่งขึ้นอีก ไม่แน่ไม่นอนครับ ราคาการตลาด มันเราคาดไม่ได้ครับเดี๋ยวมีขึ้นมีลง ค่ะเรารู้ว่าช่วงวันนี้ราคาดีเรา ขายก่อนเลยครับ อาทิตย์นี้ถ้ารู้ว่ามันจะ ราคาดีขายก่อนเลยครับเราไม่ต้องไปรอว่าจะรอให้ เออรอรออีกก่อนเผื่อราคามันจะขึ้นไม่แน่ครับมันอาจจะไม่ขึ้นมันอาจจะลง เราจะเสียใจนะครับ ถ้ามันได้ราคาดีเราก็รีบขุดเลยครับไม่ต้องรอ อายุมันเราได้สมบูรณ์ อายุมันแล้วเราก็รีบขุดเลยครับ เหมือนของผมนี่ อายุได้สิบเดือนนะครับ พอผมเช็คราคาตามโรงงานโอ้ไล่ราคาสามบาทกว่าผมรีบเลยครับจัดการเลยครับ จัดการหาผู้รับเหมามาขุดเลยครับ ก่อนมัน ราคามันจะลงครับก็คือตอนนี้ผมก็ได้ ราคามัน ว่าลงมาเท่าไหร่ครับ สองบาทเก้าสิบ บอกครับสองบาทเก้าสิบสองบาทแปดสิบบอกครับ ไม่ได้สามบาทแล้วครับช่วงนี้ เห็นข่าวมาแว่วๆแล้วครับ ราคาตลาดท้องตลาดราคามันครับ ยามเย็นๆนะครับ พอดีช่วงที่ ขุดเสร็จ ผมก็ไม่ได้อัปเดตลงช่วงนั้นครับพอดีเหนื่อยครับ วันนี้ก็ว่างก็เลยมาอัปเดตสรุป สรุปยอด ในการขายการส่ง มันสำปะหลังของเราครับ ยังไงก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้หนุ่มต้นอีสานด้วยนะครับให้พบ ให้ถึง ผู้ติดตาม หนึ่งพัน subscribe เร็วๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามแค่สี่ร้อย สามสิบเจ็ด สามสิบแปดกว่าคนเองครับยังอีกขาดอีกเยอะเลยครับผู้ติดตาม ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe ให้หนุ่มต้นด้วยนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับพรุ่งนี้ร่ำร่ำรวยๆนะครับวันที่หนึ่งเมษายนครับขอให้ร่ำรวยๆถูกหวยถูกเบอร์ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ